จากบทสัมภาษณ์นะครับของคุณธนกรคุณได้ให้สัมภาษณ์ไว้ให้อย่างนี้นะครับว่าหากคะแนนของทั้งสองสภานะครับโหวตให้คุณพิธาเนี่ยไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ครั้งที่สองเนี่ยควรจะให้เป็นลำดับที่สองเสนอชื่อต่อไปนะครับไม่ใช่เสนอชื่อคนเดินคนเดิมนะครับ สองถึงสาม ครั้ง มันไม่ใช่การเลือกหัวหน้าชั้นเรียนนะครับเพราะขนาดเลือกหัวหน้าชั้นเรียนเนี่ยยังเลือกแค่ครั้งเดียวยกเว้นจะว่าคะแนนเนี่ยจะเท่ากัน หากจะเสนอชื่อพิธานะครับอีกเป็นครั้งที่สองเนี่ยต้องมีองค์ประกอบหรือว่าเงื่อนไขใหม่ให้พิจารณาเพิ่มเติมนะครับพี่เอ็มมีความเห็นว่าไงบ้างพี่
ครับยังไงเลือกครั้งแรกเนี่ยผมว่าผ่านฉลุยแน่นอนนะครับ
อันนา
ทั้งเสียงของสวทั้งเสียงของเอ่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
<laughs>
เสียงที่คุณพิธาและแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเหมือน มหามติของมวลมหาประชาชนที่ที่ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่า เขาต้องการให้ใครเป็นผู้นำของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในส่วนของแม้แม้กระทั่งตัวสสเองก็ตามหรือสวเองก็ตามเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะไปคานหรือไปค้านกระแสของพี่น้องประชาชนที่ได้เลือกหรือตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมมองว่าเลือกครั้งแรกเนี่ยคุณพิธาเปิดคะแนนอาจจะไปทะลุถึงสี่ร้อยเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าหลายๆพรรคการเมืองก็เริ่มมีการขยับ ไม่ว่าจะเป็น พรรคประชาธิปัตย์เองก็ตาม ที่จะมีการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคคนใหม่ในวันพรุ่งนี้
อืม
กระแสบางส่วนเนี่ยในส่วนของยี่สิบห้าเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ พูดง่ายๆอ่ะ อยากจะแสดงจุดยืนอะไรออกมาในฐานะที่ที่ตัวเองอ่ะ บอกเสมอว่าตัวเองคือ สถาบัน ประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศไทยนะครับผมมองว่าจุดเนี้ยยี่สิบห้าเสียงของประชาธิปัตย์ผมว่าเทให้คะแนนให้คุณพิธาแน่นอนแน่นอนผ่านฉลุยด้วยครับผมผมผมให้ไปถึงสี่ร้อยด้วย
อืม โอ้โ
โอ้โหเนี่ย
ใช่
ห
สำหรับผมเนี่ย คือง่ายที่สุดเลยครับคุณธนกรครับ ฝากไปถึงคุณธนกรก็ อยากให้มันจบง่ายไม่ต้องเสียเวลา
เออ
ช่วยกันยกครับ
เพื่อนยกจบจบเลย
ช่วยกันยกเลยครับจบเลย
จบจบเลยจบจบเลย
จบจบให้มันจบจบไปครับเอาสสของเราเนี่ยครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยครับ
อ่าอ่า
ไม่ต้องแบ่งแยกว่าใครเป็นใครจะมาเป็นรัฐบาลไหมจะเป็นฝ่ายค้านหรือยังไงแสดงสปิริตเลยครับยกเลยครับทีนี้สวไม่เกี่ยวแล้วครับ
อืม อ่า
ไม่ต้องมาเครียดว่าสวท่านนั้นจะยกไหมท่านนี้จะยกหรือเปล่าสสเนี่ยแหละครับฝากไปด้วยครับ
อืม
ยกเลยครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตาม
อืม
ยกเถอะครับแล้วก็ให้ผ่านไปแล้วก็ให้ทางคุณพิธาเนี่ยก็บริหารประเทศไปดีไม่ดียังไงก็สี่ปีครับ
อืม
ใช่ว่ากัน
แล้วก็ยังมี
อืม
<coughs> ว่ากัน
กลไกอะไรต่างๆที่ตรวจสอบอะไรกันเยอะแยะ
อืม
ถูกต้อง
มากมายเลยครับก็
ถูกต้อง
เออ
ช่วยๆกันนะครับสสแสดงสปิริตกันก็ได้ครับ
ใช่
อ่า
อืม
อย่างอย่างที่ผมบอกอะสี่ร้อยเนี่ยผม
ครับ
ฝั่งฝั่งที่เป็นสสเองอะผมว่าหลายพรรคที่จะยกให้คุณพิธา
อื
แม้
อ่า
ม
ก็เป็นพรรคฝ่ายค้านก็ตาม